พระคาถาส่งคุณใสกับพระคาถาส่งคุณใสกับบทนี้ท่านว่าให้สวดภาวนาเป็นประจำเพื่อส่งคุณใสมนดำจากคนที่ไม่หวังดีส่งมาหาเราจงกลับคืนไปหาผู้กระทำนั้นดีนักแลตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่าอิปิภวาระสัมสัมโท ชาระสัมโหตะโลวิหะตะปุสะมาราสสตเทมะสาพุทธภาว,าวาพวะพุสามะเทสะัละมะสะปุตะอิวิโรฆาโนสัมราชาโทสัมสัมลาวาพระปิอิตโสขะอหังมาพุทธวิจนะปันสุกโตกะทูนุตโลวิธรรมสาธาวะ นุตนังโทคติติคโธนังนุตวททัฏถิสาธรรมลิโลนุตทูกโตสุปันนะจวิทพุทธมาหังอะคโสติ